ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก เอา วันนี้มาเบิ่งซ่างสิได้มุงบ่โครงหลังคานี่ เป็นไงซ่างยง โอ้ วิศวะยง เอา โอ้นะ ยามใดสิได้ เดี๋ยวก็เจอฝน เอิดกำลังนำอยู่พุ้นน่ะ เชื่อมจวดจาดจวดจาด เอา โครงหลังคาสิได้เป็นปั๊มน้ำมันบ่ มุงแล้ว เชื่อมไหล แน่นไหลหยังเรียบร้อย โอ้ พุ้นน่ะ บ้านทนายนัด บ้านคุณนายบุปผา บ้านสร้างท่อน ขึ้นมาสูงแท้ในปลายตาลบ่นะ เอา ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เอา หนุ่มเอิร์ดกำลังไล่เชื่อมแน่น โอ้ บักฮุ่งต้นนี้คือสูงแท้วะ ฮอดปลายเสาไฟแล้ว ช่างทอนมิวสิก เอา ท่านผู้ชมเอ้ย มุงโครงหลังคาเชื่อมไล่เก็บแน่น รายละเอียดก็จวดจาดจวดจาดไปทั้งหมด โอ้ บ้านพี่บีอยู่แก่คน เอา จวดจาดจวดจาด เอา สวัสดีครับผม จะได้มุงไหม พายุออกแล้ว เป็นยังไง ฮะ ไปยังไง บ่ไปรถแห่ที่มาเอาหญ้าอยู่นี่ติ เออ เอา สิ เอาคุ้มเทิงๆ คันบ่คุ้มมันสิบ่ได้มุงจักเทื่อแหม สร้างบ่แล้วแหม เดี๋ยวก็ฝนตก โอ้ย สีเส้นได้ท่าอยู่ เนี่ย เอา สวัสดีครับผม